โธ่ซกเล็ก
อื้อหือ
จัดไป
นี่พี่น้อง นี่ของแท้
อืม หมอลำกับม่วนครับ
<laughs> มีหมอลำพร้อม มื้อแลงมีหนังเด้
อืม
มืดแท้
นี่ปะ
สดๆพี่น้อง ใส่ใบมะกรูด ใส่เกลือพอนัวๆ
ลงไป หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง
อืม พริกป่นใส่เบิดเลย <laughs> โอ
แล้วแต่ผู้มักเผ็ดบ่เผ็ดเนาะ
้ จวดครับ
จัดไป
อื้อแดงจึ่งครึ่ง มา
หนึ่งสองสามสี่สาม
<laughs>
บี
นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ด
แปดเอา
อืมแปด
พอ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง โคเล่โคเล่ บาดเว้ยจังว่าบัด
อืม หอมเติมลงไป
ปั๊บ
ว้าว
สดโกกๆเลยแม่นบ่
กกๆเลยแบบนี้เนี่ยอือหือ
เอา ชิมดิ อืม
อืม
เป๊ะเลย
เป๊ะ
เป๊ะเลย
ตามสูตร
ไป อ้ายก็รอเนาะ <laughs>
ผักขมหลายได้หลาย อืม
ยอดเลย น่ะเห็นบ่บัด นั่น
อืม เอ้ยซกเล็กซกเล็กพี่น้องซกเล็ก
เล็กซกเล็กเออแม่นอยู่ซกเล็กว้ายของแท้ไป
เอา ไป
พี่น้องจวดเลยกินกับน้ำพดมื้อนี้บุญกฐินพี่น้องบ้านสังกอจวดจักหน่อย ข้าวข้าวข้าว ซกเล็กซกเล็ก
ใช่ไหม
ซกเล็กร้อยเลือด กึบนั่นตัวของแท้ตัวนี่พี่น้องแนวกินสดดิคำใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งก่อน อืม
โธ่ซกเล็ก
อื้อหื
อื
อ
ม
กัดกระเทียมใส่บัดโป๊ะ อืม
พริกมาครับ
พริกปลอมแม่นบ่ ปลอมบ่
อืม อืมปลอมเนาะ
<laughs> ปลอมอยู่
อืม
<laughs> จวดนะพี่น้องจวด
บ่ขึ้นดังมันได้
อืม ต้องสีแดง นั่น
อืม
จัดไป ต้มแซ่บ
ผมใจ
อันนี้เป็นเนื้อพูดบ่นะ
อืมแม่ครับ
เนื้อบันเนื้อปันพูด
อืม
นั่นเห็นบ่เครื่องในเครื่องในมีเบิดครบเพียง
ยังไงเลย
นั่น
อืม
ตักใส่
จัดไปยังไง
โอ้พี่น้องแซ่บอีหลี
อืม อืม
ใส่ลูกโดดดิเอา
จัดไป
นี่พี่น้อง นี่ของแท้
อืม หมอลำกับม่วนครับ
<laughs> มีหมอลำพร้อม มื้อแลงมีหนังเด้
อืม
อืม กิน นั่น ข้าว
อืม
ข้าวติ
อืม
โอ้ใส่ใหญ่เด้ มาพี่น้องส้มสดต้มจักหน่อย อืม อืม อืมพดแล้วกินเป็นตาแซ่บพุ่นเนาะ ปึ๊ด พริกปลอมพริกปลอมบ่เผ็ดแม่นบ่
อืม อืม
พริกปลอม
อืม
อืม
นำหาคนปลูกอยู่
<laughs> ไปถางโพนถิ่ม <laughs>
อืม
อืม โอ้พี่น้อง โอ้ยถูกตับพอดีเลย ตับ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 พี่น้อง อื้อหือ อื้อ คักขนาด
อืม
นะพี่น้องแซ่บจนลืมกินข้าวอยู่
แซ่บลืมใส่ข้าว
นั่นละ ปั้นใหญ่ๆ
อืม
อืม แซ่บ
อืม
ใส่บักพริกปลอมเข้าไป
อืม
ซกเล็ก น้อยเลือด อืม อืม สุดยอด พี่น้องเอ้ยมามามาแซ่บๆเหมือนกัน ฟังเสียงกันเขาเคาะกระป๋องป๊อกๆอยู่ <laughs> เสียงเสียงแน่นอนบ่
อืม บ่ได้ยินฮอดคนร้อง <laughs>
<laughs> มีแต่อื้อๆ
เออได้ยินอื้อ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 อยู่ จักเขาร้องเพลงหยัง อืม
คักบ่
อืม
ต้ม อืมเดี๋ยวอืม
สแกเพียไปอีกจักหน่อยอืม
อืม อืม อืมแม่น
เติมความขมไปอีก
แม่นแม่น
อืม อืม อื
อืม
ม
ใส่ข้าวนำ ทำข้าวเท่าบักตูมอยู่นั่นวะ
อืม
อืม สองคนกันแคน
ตุ้ยเพีย
อืม
อืม อืม
อืม ยัง นี่ พริกหน่วยใส่เข้าไป
ว่าไปกู้เสื้อผ้าให้เมียเด้อ
อืม
ผู้ใดตากผ้าไว้
เฮ้ยพี่น้องตุ้ยเอา น้ำพดแล้วกินข้าวมันจะแซ่บพี่น้อง
อืม
นี่ กัดอีกต่างหากโอ้ ของแท้นี่ สดเลือด เลือดเลือด ซกเล็ก
อืม
ซกเล็กพี่น้อง อืม ครับ
โอ้
ฮะเจ
คัก
อืมมันบักพริกดีแท้ แซ่บบ่
อืม
บ่แซ่บไปหาหมอเดี๋ยวว่า
อืม
อืม
ว่าต้มเอ็นแก้วจักเอ็นแก้วทั้งเลยบุ
<laughs> ยังแต่
อืม
มันแก้ว <laughs>
<laughs> ยังแต่มันแก้ว ใส่เพียจังหน่อยอืม
อืม
จุเพียจังหน่อย
อืม
อือหือ
อำลำบ่ อืม
ยามบุญยามงานเฮาจังได้ตุ่มโฮมกัน
อืม
มา เอาไป
อืม
อือหือ อือ ใส่มัด
อืม
ต้องใส่มัด จัดใส่มัดนะ จุอีกยังไง
จวดเลย อืม คักบ่บะ